สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ผมนะครับก็สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่า หญ้าเดือนกว่าของเฮาเนี่ย คันตัดไปให้งัวแล้วเนี่ยว่า งัวของเฮามันสิกินดีบ่ หรือว่างัวบ่กินหรือว่ามันสิมีลักษณะปฏิกิริยาของงัวเมื่อผมเอา หญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนให้งัวเนี่ยมันสิมีปฏิกิริยาจั่งใด เดี๋ยวผมสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่า ใบ หญ้าพันธุ์ท้ายเขื่อนของเฮาเนี่ยอ่อนบ่เป็นหยังงัวคือกินเป็นหยังงัวคือบ่กินเดี๋ยวผมสิอธิบายภายในคลิปนี้ให้จบ ให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะครับ อันดับแรกคือผมให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนว่า หญ้าพันธุ์ท้ายเขื่อนของเขาเนี่ย ลักษณะของใบของเดือนกว่าได้ครับพ่อพี่น้องเดือนกว่าเนี่ยลักษณะใบก็ยังค่อนข้างอ่อนอยู่ครับ นี่ครับค่อนข้างอ่อนนะครับ ก่อนเพียง ไหล่ผมแล้วครับความสูงนี่ครับ มันเพียงไหล่ระดับไหล่แล้วเด้อครับ อันนี้คือผมท่านได้ใส่ปุ๋ยด้วยครับ เพราะว่าเขาปลูก หลายไร่ประมาณ3-4ไร่ผมบ่สามารถเบิ่งทั่วแม้บางครั้งเขาก็ ปล่อยปละละเลยมาแหน่สินะครับ อันนี้คือสูงประมาณระดับไหล่ เดี๋ยวผมสิลองตัดหญ้าเดือนกว่าเนี่ยให้งัวลองกินเบิ่งว่างัวมันสิกินบ่หรือว่ามันมีปฏิกิริยาจั่งใดเดี๋ยวพ่อพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ อันนี้เดี๋ยวผมตัดเรียบร้อยแล้วด้วยครับแต่ผมสิพาพ่อพี่น้องนะครับเอาไปให้งัวกินว่างัวเนี่ยมันมีปฏิกิริยาจั่งใด มันกินดีบ่เดี๋ยวผมสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งตอนนี้แหละครับ ครับอันนี้คือหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ อายุเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งกว่าๆนิดๆนะครับ ผมคิดว่ามันยาวเกินไปเดี๋ยวผมสิสับเครื่องนะครับผมก็สิใช้มีดแล้วครับสับเครื่องแล้วผมสิลองเอาให้งัวกินเบิ่งเด้อครับ อันนี้คือผมสับเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อครับ แล้วผมสิลองทดสอบเอาไปให้งัวกินเบิ่งเด้อครับ ว่า คันเฮาเอาหญ้าท้ายเขื่อนเนี่ยให้งัวกินเนี่ย ว่างัวมันสิกินดีบ่ ปฏิกิริยาของงัวสิเป็นลักษณะจั่งใด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนนี้แหละครับ อันนี้คือลักษณะการกินของหญ้าท้ายเขื่อนเดือนหนึ่งเด้อครับ เบิ่งจากลักษณะการกินเด้อครับ รู้สึกว่ากินดีมากๆ เลยเด้อครับ แป๊บเดียวหมดแล้วครับ นี่ครับ ผมตัดมาแค่สองกอเองเด้ครับพี่น้อง การกินของงัวนี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ กินคำใหญ่พร้อมครับพี่น้อง จั่งใดผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ